สองเราสาวหนุ่ม
ใช้ได้ใช้ได้
ก็กุมแขนเกี่ยวนิดเดียวก็สุขเกินใคร
โอ้ละเนาะ
ครูเหงื่อแตกแล้วนะ
4 ปีให้หลังฉันยังจำได้
เสียง
จิตใจ
อะไร รับจ้างรีด
กรีด
กรีดเหรอ ภาษาไทยเธอนับขึ้นต้นด้วย
หนึ่งครับ
หนึ่ง ไหนลองหาเพลงที่มีคำว่าหนึ่งอยู่ในเพลงให้ครูฟังสิ
ได้ครับผม
ไหนลองดิ
หนึ่งในดวงใจคือเธอรักเธอถึงแหวะใจดูอย่างได้ แหวะใจดูก็จะพบรักยิ่งใหญ่เก็บซ่อนไว้ในภายใน
ผ่าน ฟัง ดีมากภาษาไทยเธอนับอะไร
สอง
หาเพลงที่มีคำว่าสอง
สองในดวงใจ
มีที่ไหนแล้ว แหมมีครูฝึกหมาด้วยนะ ไม่มีสองในดวงใจไม่มีแน่นอน
สองสองสอง
หาเนี่ยมา
สองเราสาวหนุ่ม
ใช้ได้ใช้ได้
ก็กุมแขนเกี่ยวนิดเดียวก็สุขเกินใคร
โอ้ละเนาะ
ครูเหงื่อแตกแล้วนะ
กางเกงในเมียเฮียหนวดเอามาจาก ผ่านแม่ฝีมือจริงๆ
ขอบคุณขอบคุณ
อ่ะมาอยู่นี่อีกแล้วอ่ะ
ผมถนัดสามฮะ
ถนัดสาม
ล็อกผมต้องอยู่สาม
เหรอฮะเอาถ้าอย่างนั้นภาษาไทยจะนับว่าสามหาเพลงที่มีคำว่าสาม
สาม พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา30
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนื้อไม่ใช่อย่างนั้นน้องนั่งทำตาปลิบปลิบ
น้องอายุ3 ปี30
ผ่านฮะใช้ได้ ภาษาไทยนับว่าอะไร
สี่ครับ
หาเพลงที่มีคำว่าสี่
อ่ะฮะ
มึง
สี่
อย่ามั่วนิ่มเนี่ย
สี่
ยัง
4 ปีให้หลังฉันยัง จำได้ จิตใจ
อะไร รับจ้างรีด
กรีด
กรีดเหรอ
ว่าครู
กรีดสามม้วนแล้ว ผ่าน
ครับครับครับ
ภาษาไทยนับว่าอะไร
ห้า
โอ้ปากเหม็นไม่หาย ห้าหาเพลงที่มีคำว่าห้า
ห้า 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 กันให้ตายเอาไว้
แหมบิดเป็นห้ากันให้ตายเลย
ฆ่ากันให้ตาย
ไม่ใช่ห้า
ไม่ใช่
มั่วเลย
ห้า ห้าห้าห้า ห้า ห้า
ห้า
ห้าห้า
ผ่าน
อย่างนี้
ฝีมือจริงๆเลย ไอ้ดีจะ
ใช่กู ทางนี้
โอ้เบาๆของปลอมเว้ย
เฮ้ย แม่
ไม่ได้เอาเขามาหวา
ทำไมชอบขโมยสร้อยเพื่อน
โธ่ครูที่บ้านมี17เส้นยังไม่กล้าใส่เลย
กลัวโดนปล้น
กลัวลอก ลอกขึ้นมาแล้วชุบยากนะ
ภาษาอังกฤษ
One
หาเพลงที่มีคำว่า one
One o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 ne way she gets one way she get one way she get
ดีมากสำเนียงท่าทางจริงจังดีภาษาอังกฤษเธอนับอะไร
Two ขอโทษครู
ไม่ต้อง เช็ดตลอด
เอาอย่างอื่นก็ได้เถอะ
หาเพลงที่มีคำว่าทู
Two way ticket
ซ้ำทางอะ
Two Happy birthday to me to me
โอ้โหสายันเสียงนี้กูไม่ซื้อฟังนะเนี่ย
ผ่าน
ภาษาอังกฤษเธอนับอะไร
ที่
หาเพลงที่มีคำว่าที
T skirt ได้ไหม
ไม่ได้นะฮะต้องเอาเนื้อเพลงเนื้อเพลง
ที่ผ่านการฆ่าเชื้อบรรจุเอาไว้อยู่ในกล่องอยากเป็นเจ้าของไม่ต้องไปซื้อให้ฟรีๆสะอาดแท้ๆนี่แหละความรักอยู่เฮที มันอาจจะเพี้ยนไปนิดนึง
เยี่ยมเยี่ยม
ใส่ไปเถอะ
หัวหน้าก็เอานะมึงนะ อ่ะภาษาอังกฤษเธอนับว่าอะไร
Four ครับ
Four หาเพลงที่มีคำว่า four
โอ้โห แล้วใครมันจะแต่งวะน่ะ
มีโฟเยอะแยะไป
หน้ามันเหมือนคนปวดท้องนะน่ะ
กิ้ง
ดูสิกำลังเบ่งเลยเอา ออกหรือยังวะ
แม่ไก่เบง
โฟนะมันไปโฟนะ
เขานึกเพลง
ตอนอยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายเย็นตาโฟ
เฮ้ยมีได้ไงวะ
อ๋อนี่นักร้องพม่าร้องเหรอฮะ มีเหรอประเทศไทยไม่มีนะเพลงเนี้ย
มีครับ
ไม่มีอะ
ทำไมจะไม่มีแล้ว
มีที่ไหนเล่า
ก็มะเทิงเขาแต่งไว้
มะเทิงไหนเนี่ย
ก็มะเทิงเมืองสุรินทร์ไง
มะเทิงเมืองสุรินทร์
มีเชื้อพม่าเพื่อนกันเขาแต่งให้ผม
เหรอ
ครับ
ดังแถวไหน
ก็แถวโอ้โหน่ะย่างกุ้งเขาคือฮากันใหญ่เลย
ฮือฮาเลย
เมื่อปี29เนี่ยมาดังในเมืองไทยจำไม่ได้เอง
อ่ะไหนลองร้องให้ฟังเที่ยวเดี๋ยวเผื่อจำได้
ตอนอยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
แล้วเย็นตาโฟมึงหายไปไหนอ่ะ
ก็มันขายไม่ดีก็เลยเปลี่ยนฮะ
อนุโลมแล้วกันมัดเทิงกูไม่รู้จัก ภาษาอังกฤษนับอะไร
Five
ไฟปากเหม็น ไฟไปงุด
Five
หาเพลงที่มีคำว่าไฟ
ครับ
ทางนี้
ตอนเธอมาเธอบอกว่าอยากจะขี่ไฟ
<laughs> นิ้วเข้าไปในรูหูเลย ขี่ควายเหรอ
ขี่ไฟ
ไม่ของยิ่งยงก็ขี่ควายฮะ
นั่นของยิ่งยงนี่ของมาเทิงเขา
เฮ้ยเขาตายไปแล้ว วนกลับมาเดี๋ยวเขารู้หรอกไอ้บ้า
ช่วยกูเพลง
เขาไม่ได้เขาตายแล้ว
ตีมัน ว่าจี้ตลอด
ไฟ ไฟไฟไฟ โอ้โห
ไฟ
โอ้
ไฟ
It did bit this kung fu fighting
ไม่เอาจนได้
กังฟูไฟ
เอาละเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
โอ้
ผ่าน
โอ้โห
เคลียร์อะไร เอาไปดิ
ฮะ It bit this kung
นี่ เขาเคยล้มหมู เสกไม่หยุดเนี่ย
โดนควายถีบซะแล้ว
อ่ะผ่านแม่ถ้าไม่ได้คนนะผมหยุดไม่ได้เลยเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วภาษาจีนเธอนับว่าอะไร
เจ๊กครับผม
หาเพลงที่มีคำว่าแจ็ค
เจ๊กนอซา2 3 4 1 2 3 3 4 5 6
ว่า มีซออี้มาด้วยนะฮะ ภาษาจีนเธอนับว่าอะไร
หนอ
หาเพลงที่มีคำว่าหนอ
ต้องหมดแล้ว
จะ
ตรงไหนเนี่ย
เจ๊กหนอซา2 3 4
โอ้
ซากูด้วยนะ
ก็หากันใหม่พี่มันเพลงมันตั้งเยอะแยะ มันหมื่นละล้านเพลงหากันไม่ได้เหรอหนอ
หนอหนอ ใคร หนอ รักเรา เท่าชีวัน
พี่หนวด
ลูกกะตีลูกกะตีนี่กะตีมึงจะตียังถึงไหนกันวะ คุณคือโคบาน
ทางนี้ ชี้ แขกตกใจเลย
เฮียหนวดรักมึงเหรอ
ครับผม ให้มันสัก700,000ให้คนละ200,000แล้วคนละแสน
เอาละไม่เป็นไร เราแกะตัวกันไป
ครับผม
ภาษาจีนเธอนับว่าอะไร
ออกไป2 คน ได้ไปคนละแสนภาษาจีนนับซาครับ
หาเพลงที่มีคำว่าซา
เพลงลูกทุ่งได้ไหม
ทุกเพลงที่มีคำว่าซา
ขอคุณนะ
ไม่เอา นี่
เอาหน่อยนะ
ช่างมันเถอะ
ซาใช่ไหมเขียนป้ายไปฝากไว้บอกคนทั้งหลายว่าอยากขายที่นา
ซาซา
นำทรัพย์สินเงินตาจากขายที่นาไปตีตัวเครื่องบินจะไปซาอุ จวนจบเพลง
โอ้โหเนื้อนี่มาท้ายตลอดเลยที่ผ่านเนี่ย
ฟุกฟุก
อ่ะให้โอกาสผ่าน <laughs> ภาษาจีน
สี่
หาเพลงที่เป็นคำว่าสี่
4 ปี
อันนี้ร้องไปแล้วอ่ะร้องไปแล้ว
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้
กิ่งฟ้าช่อนี้หรือมีคนปองกิ่งทองเจ้าสู
อย่าเพิ่งไปปลอมให้มัน
ง เปรียบไม้ยางยูงเจ้า สูงลอย แต่เพลงนี้ไม่มีนะ
สวัสดีครับ วันนี้ครับมีอะไรดีมาบอกครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ ช่อง Right Comedy นะครับผมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดเข้าไปกดเข้าไปจะได้ไม่พลาดความสนุกสนานครับผม